สวัสดีครับ วันนี้นายอีทคนชอบลองคนชอบเล่น ยังอยู่ที่ บ้านหนองป้องตำบลหนองแวงอำเภอ หนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับ จากคลิปที่แล้วไปดูแผงโพลี หนึ่งแรง เวลาแปดโมงครึ่ง ตอนนี้ก็ แปดโมงสี่สิบห้านะฮะวันที่ แปดเดือนสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะฮะ ดูน้ำกันดูน้ำกัน อันนี้ปั๊มแรงครึ่งลงหกท่อนนะฮะ ปริมาณน้ำ เต็มท่อแล้วนะฮะ เต็มท่อแล้วนะฮะ น้ำไหลแรงมาก แปดโมงครึ่งนี้ยังไม่เต็มกำลังมันนะฮะเต็มกำลังมันอยู่ที่สิบแอมป์นะฮะ ลงไปหกท่อน หน้าสองนิ้วนะฮะ ดูกระแสกับกำลังก่อน ตะวันนะฮะ ดูชายคา แต่ผมยืนให้ดูก็ ตะวันเพิ่งจะขึ้นมาได้ โผล่ ปลายไม้นิดหน่อยนะฮะ เดี๋ยวดู อุปกรณ์เนี่ยนะฮะ ตัวนี้ผมใช้ น้ำยี่ห้อแฮนดูโรนะฮะ ชุดนี้เป็นชุดที่สองของพื้นที่นี่พื้นที่ของตำบลนี้นะฮะ ที่ผมเอามาลงลูกค้า เขาไปเห็นที่นาผมแล้วเขาชอบ เขาอยากได้ก็เลยมาติดตั้งให้เขานะ มาดูแอมกัน แปดโมงครึ่ง แปดโมงสี่สิบห้าได้ห้าแอม จะสังเกตว่ากับแผงโพลีเมื่อกี้สามแผ่น ได้สี่แอม แต่ แผ่นอะมอร์ฟัส ชุดนี้ได้ห้าแอมแล้วฮะ แปดโมง ดูวัตต์หกร้อยวัตต์นะครับ อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบสี่โวลต์ สามพัน รอบมอเตอร์นะฮะมอเตอร์ปั๊มน้ำ เอ่อ เอ่ออินเวอร์เตอร์ตัวนี้ปั๊มน้ำบาดาลตัวนี้สเปคมันที่หนึ่งร้อย สิบโวลต์ ดี ซี หนึ่งร้อยสิบโวลต์เจ็ดร้อยห้าสิบ จริงๆไม่ใช่นะนั่นไปดูที่นี่ฮะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยวัตต์ แต่สตาร์ทที่หกสิบโวลต์ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์เอ้ยสองร้อยโวลต์นะฮะ เขาก็ทำงานละหกสิบโวลต์เริ่มทำงานละ ก็ ตัวนี้ใช้แผงอะมอร์ฟัสนะครับ สิบสองแผ่น แผงอะมอร์ฟัสนะฮะ ตัวนี้หนึ่งร้อยสี่สิบวัตต์ เจ็ดสิบเจ็ดโวลต์นะครับ หนึ่งจุดแปด แอมป์นะฮะ ทำไม ถามผมว่าช่างอีท ทำไมต้องเลือกแผ่นอะมอร์ฟัสซึ่งแผ่นอะมอร์ฟัสไวแสงมากฮะ แดดไม่มีหรือแดดหุบๆเขาก็ทำงานนะฮะ ก็ดูปริมาณน้ำที่ไหลนะฮะ นี่ลูกค้าเจ้านี้เขาลงทุนทุบแผงโพลีชุดเมื่อกี้ที่ผมถ่ายให้ดู เอาไปไว้ในบ้านเลยครับ มันไม่ได้น้ำ เขาไปเห็นของผมที่นาแล้วเขาชอบนะฮะ ก็เลยมาทำให้แกชุดนี้สองหมื่นหนึ่งนะฮะ บอกราคาตรงๆกันเลย ผมไม่ได้รับติดตั้งนะฮะ แต่ผมทำให้เขา คือเขาให้เขาเสียค่าของ แต่ผมเสียให้เสียค่าน้ำมันผมมานะฮะ เอ่อ แผงสิบสองแผ่นเนี่ย เอ่อ อยู่เจ็ดพันสอง ปั๊มด้วย ปั๊มนี่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ อุปกรณ์พวกตู้ พวกสายไฟ เอ่อ พวกเบรกเกอร์ กันฟ้า อะไรทางแดงนี่ ผมให้ลูกค้าจ่ายเองทั้งหมดฮะ เบ็ดเสร็จแล้วอยู่ที่ประมาณสองหมื่นหนึ่ง สองหมื่นหนึ่ง นิดๆนะครับ เกือบสองหมื่นสอง รวมโครงสร้างด้วยประมาณสองหมื่นสาม เปรียบเทียบกับที่อยู่ในบ้านแผงโพลีหนึ่งแรง ไอ้นั่นสองหมื่นห้านะฮะ แกไปซื้อมาจากตัวจังหวัดมาติดตั้งเอง การได้น้ำผิดกันเลยฮะ ก็ตอนนี้ก็แปดโมงห้าสิบแล้วนะฮะ แปดโมงห้าสิบ ก็ดูว่าเปรียบเทียบราคาสองหมื่นหนึ่งอย่างที่ผมบอก สามพันรอบ ห้าจุดสอง แอมป์แล้วนะฮะ หกร้อยวัตต์ แต่น้ำมาเต็มท่อนะฮะนะฮะ น้ำเต็มท่อเลยนะฮะ ให้ดู นี่ท่อเขาบานปลายนะฮะ มันก็เลยจะมองไม่ค่อยชัดหน่อยนะฮะ แต่ก็โดยรวมโอเคแล้วครับ ครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ